สงสัยจะเป็นคุณเมธนะคะ
จะพร่ำทำไมก็ไปเปิดสิ
ค่ะ เชิญค่ะคุณเมธ
ผมจะมาเรียนคุณแม่นะครับว่า ผมจะไปส่งน้องรัฐที่บ้าน
อะไรนะ โอ๊ยโอ๊ย
ขอประทานโทษค่ะ
นี่แกอีบ้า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 หวีทั้งวันหัวฉันจะล้านหมดแล้ว นี่คุณหญิงเจริญศรีรู้หรือยัง
เดี๋ยวถึงบ้านก็รู้ครับ
นี่แกคิดถึงอีแก่คนนี้บ้างไหมฮะ เคยคิดถึงบ้างไหม ไอ้เท่าที่แกทำอยู่ทุกวันเนี้ยคุณหญิงเจริญศรีก็จะมาถอนงอกฉันหมดแล้ว
น้องรัฐเป็นคนบอกผมเองนี่ครับว่าแกอยากกลับไปอยู่บ้าน
อีเด็กเวรน่าจะรู้อะไร
ผมว่าแกรู้ครับ แต่เราคิดเองว่าแกไม่รู้ แล้วก็ยัดเยียดจัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้แกโดยที่แกไม่ต้องการเลย
แกพูดเพราะว่าแกต้องการจะกำจัดน้องรักออกไปให้พ้น เพื่อที่แกจะได้เอาโสเพณีนั่นน่ะมาเลี้ยงดูมายกย่องให้เป็นเมีย แกอย่าคิดนะว่าฉันจะยอมให้แกเอาสมบัติของฉันไปประเคนมันอ่ะ
ผมไม่เคยอยากได้ทรัพย์สมบัติของคุณแม่แม้แต่แดงเดียวเลยนะครับ
เออให้มันจริงเถอะ
ผมจะพิสูจน์ให้คุณแม่เห็น
พิสูจน์ แกจะพิสูจน์ยังไง
ผมจะออกไปอยู่ข้างนอก นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ
นี่ราเมศ ราเมศกลับมานะกลับมา กลับมา กลับมา ราเมศ ไอ้เนรคุณ ไอ้ลูกอกตัญญูไอ้ไฟต่ำ กลับมา ฉันขอสาปแช่งแก แกทั้งอีหนังนั่น ให้มันตกนรกหมกไหมให้ตกชาติไปให้มันไม่ต้องได้ผุดได้เกิด
คุณแม่ท่านเป็นอะไรเหรอคะ เมื่อกี้พี่ได้ยินเสียง
ผมแค่ไม่ทำตามคำสั่งท่านนะครับไว้ผมจะเล่าให้พี่สุฟังทีหลัง ตอนนี้พี่สุไปดูคุณแม่หน่อยนะครับ
คุณแม่ เป็นอะไรไปคะ
มึงก็อีกคน อีสุคน ไอ้ราเมศ ไอ้ราเมศกำลังจะไป มันจะทิ้งกูไปมันก็ไอเนรคุณมันนี่รังสรรค์เหมือนกัน มึงอีกคนหนึ่ง มึงอีกคนหนึ่งอีพวกเนรคุณ มึงเนรคุณกันหมดทุกคนข้ากูไม่มีอย่างใช่ไหมพวกมึงถึงได้เนรคุณกันหมด
คุณแม่ ใจเย็นๆนะคะ
ออกไป ไป กูไม่อยากเห็นหน้าใครไป อ๋อ รีบชนะได้ทีนะออกคนแรกเลยอีอ่ำอีผีอ่ำ
คุณแม่คะ คุณแม่ไปพักผ่อนก่อนดีไหมคะ
กูไม่นอน กูไม่นอน
ถ้าอย่างนั้น
มึงคิดว่ากูบ้าสิ
สุไม่ได้คิดแบบนั้นนะคะ
มึงคิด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 ว่ากูบ้า ใช่ไหม มึงคิดว่ากูบ้าไม่ได้คิดนะกูบ้ากูบ้าเพราะพวกมึงเนี่ยไอ้ลูกเลวไอ้ลูกแต่ละคน ไป ขุดพวกมึงมาเลี้ยงจากโคลนจากขี้ดิน เลี้ยงอย่างดีคุณอย่างดีแต่พวกมึงก็ เนรคุณ พวกมึงเนรคุณกันหมด ออกไป ออกไปออกไป ออกไป กูบอกให้ออกไป
คุณแม่คะ
กูยังไม่ตายหรอก กูจะอยู่กูจะมีชีวิตอยู่ อยู่เพื่อดูน้ำหน้าพวกมึง ให้พวกเนรคุณ ไอ้พวกเนรคุณ ไป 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 ฉันบอกให้ไป ไปไป